สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาป้ายนะฮะ
ได้คลิปลุงไหมนะลุงลงไปก่อนแล้วน่ะ อ่ะอ่ะ
ครับทักทายแรกคือมาถูกได้ไง
มาถูกได้ไงวะคำทักทายแรกอืมนี่ค่ะทุกคน
วะ
อันนี้
มาตามทีวี
เพื่อนคุณป้า
สิริพามา
เนี่ยที่ต่อ
กันนานเลยนะไม่ได้เจอกันนานเลย
แต่ก่อนต่อเฟซให้ก็ด่าแทนตลอด
โอ้นี่นะมีร้านเครปนะฮะ
ไอ้คนหนึงบอกงอนไม่รับมันมาด้วยเอาคนละเส้นทาง
ยังไง ยังไงยืนเทเลอร์นะไป
อิเทเลอร์อยู่
ไป
เนี่ยวันนี้เรามาทำอะไรที่ไหน
นี่เป็นป้า
มันยืนอยู่หน้าร้านทุกคนมันยืนอยู่หน้าร้าน
เขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไรคะ
มันอ้วนมากเลย
เขาชื่ออะไรฮะ
มันมันอ้วนมากเลย
ป้าเขาชื่ออะไร
ชื่อพึ่ง
ชื่อพึ่งเหรอ
ชื่อพี่พึ่ง
น่าจะเป็น
พึ่งชื่อ
แม่พึ่งไหม
ไม่เขา
เต็มๆชื่ออีพึ่ง
สร้างว่า
เอ้ยลุง
เสียพูดถูก
แสดงว่าต้องสนิทกันใช่ไหม
ป้าป้า ป้า นี่เขารู้ไหมป้ามานี่
สนิท
รู้มันติดต่อมันอยู่ไง
อ๋อแล้วแล้วนี่เขาสงสัยใช่ไหมเนี่ย
ก็ส่งไลน์ตลอด
มีคนเขาเห็น
เป็นเป็นเพื่อน
แล้วลงไป
แล้ว
กันตั้งแต่สมัย
ก่อนแล้ว
อ๋อเห็นลุงแล้ว
ทำงานใช่ไหมป้า
ลุงลงไปทักแล้ว
เป็นคนส่ง
โอ
เสือเปิดแล้ว
้
เสือก็ไม่เปิดสักทีอะเสือ
ไม่ต้องให้ป้าเขาเข็นก่อนไงช็อตมันอยู่ตรงนั้น
เออเออช็อตนี้ช็อตนี้
อืม หนูเนี่ยไม่เห็นช็อตเลยเนี่ยหนูนั่งไกล
เออ เออ
ฮ้อนไปฮ้อนเงา
โอ้ย
ฮะ
ต้องหาร้านเช็คยางรถ
โอ้ย
แม่นมากเลย
แม่นเหรอยังแม่น่ะ
GPS บอกแม่นมาก
ใส่รองเท้าไม่ถูกข้างค่
นาทีเพื่อน
อ้วนจัง
ะ
เจอกันเอ้ย
เลยวะเนี่ย
กินดีอยู่ดีไง
เอ้ย เอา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 
ใส่รองเท้าผิดข้าง
เสือเป็นอย่างนี้แหละประจำนั่งประตูอะ
เออ
ค่อยเปิดให้ให้ดู
คนลงต้องเปิดเอง โอ้เป็นร้านชานะฮะ
เออเพราะว่าจะเอาของไปเตรียมของขายงานลอยกระทง
งานลอยกระทง
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอขออนุญาตถ่ายพี่พึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะยัง โปรโมทร้าน
โปรโมทร้าน
ก็เห็นเห็นหน้าตาหมดแล้วมึงด่าแทนหมด
หมดแล้ว
โอ้วันนี้เราคงมีคำถามถาม
นั่งก่อนนั่งก่อน
แต่ก่อนแต่ก่อน
พี่พึ่งอีกเยอะเลยวันนี้
แต่ก่อนมีคนด่าหรือเปล่ายังไงด่าแทนอีกคนนึงไม่มาอีกคนนึงอีกคนนึงผอมไอ้ใหม่ไม่รู้ผอมหรือเปล่า
เออไอ้ไหนมัน
ตั้งแต่มาแล้วเย็นเยอะแล้ว
เปิดร้านเนาะ
ถ้าปิดร้านจะไปงานลอยกระทง
โอ
เพราะว่า
้
เตรียมของ
ไปไปขายที่นั่นเหรอคะ
คนนี้ตื่นเต้นอะไรกับเขาเนี่ย
ไปขายอยู่หน้าค่าย
โอ้ทำยังไงเนี่ยเราจะได้กินชาดักนมเนี่ยนะ
ยังไงกินได้บอกกินได้วันเนี้ย
กินได้กินได้แต่ว่า
จะได้ชิมฝีมือพี่พึ่งเนาะ
เนื้อหนาพัดลมมันหนาวสามตัวเนี่ย
โอ้ยร้อนจะตายเอาตรงไหนมาหนาว
ของ ของขนาดนี้ก็ยิ่งหนาวอยู่
เอาตรงไหนมาหนาว
ไหนไหมเนี่ยเนี่ยไม่โทรมา
เดี๋ยว ลูกค้ารับเครื่อง
ไหนมันทำงานไหม
ทำงานหรือเปล่า
นั่นกัน
ไม่รู้มันเหมือนกันนะ
สูบยาแล้วนี่แหละ
งั้นเดี๋ยวกูโทรก่อนนะ
รับเครื่องพี่แฉ
นานๆเราจะเห็นป้าเจอเพื่อนนะ
พี่แฉต้อง
เมื่อวานนี้มันเมื่อวานมันว่าอยู่อ่ะไม่โทรมาหาไม่ไม่ชวนกูเลย
โทษนะครับห้องน้ำตรงไหนครับ
ห้องน้ำห้องน้ำเลยค่ะ
โอ
เข้าห้องน้ำสาว
้
นี่สุภาพมากปกติไม่สุภาพอย่างนี้มึงกูนะ
บอก
เข้าห้องน้ำสาวเด้อมาได้คนออกมาได้ เออ นั่นแหละเข้าไปเถอะ
มีคนเข้าไหม
ไม่มีปิดไว้
เป็นไงคะ
รู้แล้วลูกไหนทุเรียน
คุณพึ่งคะเป็นไงคะไม่ได้เจอกันกี่กี่เดือนกี่ปีแล้วเนี่ย
เออ ไปโรงเรียน โห
สิบ
เนาะ
มันยาก
นา นมากแล้วเนี่ย
สิบปีแต่ก็ก็คุยอยู่ในเฟซอยู่เป็นเพื่อนเฟซ
นานมากแล้วไม่ได้เจอกัน
ค่ะ
ไอ้ยังอยู่ปาจีนให้กูไปรับบ้าหรือเปล่า
เออ มันบอก มันบอกว่าแม่งเอากูมาด้วยเลยเอ้าแล้วไอ้ใหม่มันไปไหนวะ
อืม
ไอ้หมาอยู่ปาจีน แล้วเราผ่านปาจีนไหมเรามาเนี่ย
ไม่ผ่าน
ปกติก็จะเป็นภาษาเข้าถึงเนาะแต่วันนี้ก็
กูมานี่กูก็เมาเขาจะตายอยู่แล้ว
สุภาพนิดหนึ่ง
ไม่ผ่านอุ้ยมึงขึ้นกูกับเมาว่าแต่มึงเลย
ทุกห้าสิบ
อืม
ไม่เหลือ
เมตร
นะเพื่อนเลย
โค้งทุกห้าสิบเมตรเวลาทำคลิป
นี่ มาทางนี่แบบนี่ดีนะ ยังไม่ทันได้มาถึงทางแบบว่า เขาไอ้อย่างว่าบ่อเกลือเนี่ย ถ้าทางบ่อเกลือนะจะหิวกว่านี้
แล้วมา แล้วมาทางบ่อเกลือไม่ใช่เหรอ แล้วมาทางบ่อเกลือไม่ใช่เหรอ
มาเอ้าไม่ไม่สิ
คนละทาง
ถ้ามาจากถ้ามาจากพิโลกจะไม่ใช่บ่อเกลือ
ขออนุญาตเลยเหรอ
อ๋อเหรอ ถ้าบ่อเกลือหนักกว่านี้
เออ ถ้าบ่อเกลือขึ้นจะขึ้นสายเหนือ จะขึ้นไปทางอะไรนะ
ขาขากลับกลับไปได้เหรอ
ไม่ จะไปทางเป็นขึ้นดอยมันจะขึ้นผาตายยังดอยฮั่น
อ่ะจะรู้ไหมมันเป็นดอย
บ่อเกลือนี่คือขึ้นดอยเลยนะเออใช่
บ่อเกลืออยู่บนดอยเหรอ เลิก อาจจะเลิกกินเกลือแล้ว
คือขึ้นดอยอ่ะ
ทางทางทางขึ้นไปกินเกลือมันยากเหลือเกิน
คือขึ้นดอยเลยนะแล้วก็
โอ้ยหนักหนักกว่าทางที่มาอีก
ใช่ถูกต้องหนักกว่าทางที่มาอีก
อืม
กูคงจะไม่ขึ้นไป
เพราะว่ามันขึ้นแบบเขาเลยอ่ะ คือขึ้นเขาอย่างเดียวเลย
นี่ยังมึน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 กระโหลกไม่หายเลยมันมึนมึนอยู่มันมึน
อืม
สองร้อยสิบประมาณ
ไม่ฝากอะไรเลยนะ
ปสี่ไปโรงเรียนนี่โรงเรียนอยู่ล่างนี่เนาะตะกี้ก็มีเดี๋ยวก็เดินผ่านเนี่ยแหละไปดูคอนเสิร์ตข้างบนข้างข้างบนเขามีคอนเสิร์ต
พี่พึ่งคะเพื่อนเพื่อนเปลี่ยนไปไหมคะ
อันนี้ลานเช่าเหรอครับ
จะช่วยสมทบทุนค่าเช่าไหมคะ
เดือนเท่าไหร่ครับเนี่ย
เดือนละสี่พันก็คิดว่าสาม
สาม สามชั้นเลยบอก
สองเออสามพันพี่บน
เดือนละสี่พัน
ใช่
โอ้แพงมากเลย
ถูกตาย
แล้วพี่บอกว่าเดี๋ยวพี่ทำให้
ลุง ปกติ ลุงปกติแปดพันนะอืม
เออก็รู้ว่าจะช่วยก็รู้ว่าจะช่วยค่าเช่า เดือนละสองร้อยห้าสิบอะไรเงี้ย
ใครมา ใครพามาเลยจริง
แล้วไปปิ๊กไอ้อย่างประตูอ่อนอ่อนใจ
ๆอ่ะเปิดแอร์ใช่เหรอ
ไหม
ป้าตอนนั้นทำงานอยู่
ไอ้ไหม มึงอยู่ไหน
หมายมึงทำงาน
ใครมา
หมายมึงทำงานเหรอ
สงสัยต้องหาเพื่อนอีกคนหนึ่งแล้ว
เขาออกรบอยู่มันจะทำงานได้ไง
มึงแงนหาอะไร
ออกรบมันตามหาเมียเช่าอยู่ มันตามหาเมียเช่าเหรอ
มึงทำงาน มึง ก็มันเพิ่งถึง
มึงไม่ ไม่พักเที่ยงเหรอ อีกสิบ
ตามหาเมียเช่าอยู่
เพื่อนเพื่อน
ยังไม่พักเที่ยง
โทรหาเพื่อนอีกคนหนึ่งแล้ว
ไอ้ไหมยังเหมือนเดิมอยู่ แต่ไอ้พึ่งมันอ้วน
ก็จะมาหาเรามาในเมืองนานไปหาร้าน
ตบปากเดี๋ยวนี้สามที
ร้านไฮโดรเจนนะเปลี่ยนถ่ายแล้วมีอะไรข้างหลังถนน
เออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้ามึงดู
โอเคบอก มึงไปหลบ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเที่ยง เดี๋ยวเที่ยง
มึงไปหลบเข้าห้องน้ำเลย
เดี๋ยวเที่ยงจะโทรหาใหม่
เคาน์เตอร์นี่ซื้อซื้อมาจากร้านไหนครับเคาน์เตอร์เนี่ย
พักเที่ยงหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้เขาทำให้พี่มนต์
มันพักเที่ยงหรือเปล่า
อะ
เขาทำให้
ไม่ลงสีอะไรเลยเนาะ
เออเออไปทำงาน
เออเอาเอาไม้อย่างเดียวเนี่ย
มีกระดานลายอะไรก็ลายนั้นเลยเนาะ
ทำงานพักเที่ยงโทรใหม่
ก็บอกว่ามันพักสิบเอ็ดโมงสิบโมง
เอา พักสิบเอ็ดโมงแล้วมึงเข้างานแล้วเหรอเนี่ย
เออ เข้าแล้ว
โอ้นานแล้วพักกินข้าวก่อนเวลาวะเนี่ยพนักงานพนักงานพักบ่ายโมง
เออ แค่นี้แหละ
โอเคโอเค
เอาของเนาะเอาบอกมันเนาะ
อ่านอ่านว่าอะไรอ่านว่าไงนี่ Monkey Good Tea
มันกินข้าว
มันพักสิบเอ็ดโมง มันพักสิบโมง ตอนนี้มันทำงานแล้ว
พักสิบโมงมันทันได้หิวข้าวหรือยังวะเนี่ย
ไม่รู้มัน
ยังไม่กินข้าวเช้าเลยสิบโมง
เมื่อวานมันอีสงอนอยู่พวกมึงมาไม่ชวนกูอ่ะ
ไอ้กระทง
ช่วงช่วงที่รู้จักกันนี่ทำงานอยู่ที่ไหนฮะ
อ่าโรงไก่ไง
อ๋อโรงไก่
อยู่โรงไก่ สมุทรปราการ
รู้
สมุทรปราการ
รู้จักกันตั้งแต่ตะกร้าผ้าใบเดียวขึ้นแท็กซี่ไปหากันป่ะน่ะ
โอ้
จริง เมื่อก่อนอยู่บ้านกับน้าเอ่ออยู่บ้านกับป้าเนาะ
เออ
อ่ะ
อันนี้มารับไปอยู่ด้วย เมื่อก่อนช่างแต่เช่าห้องห้าสิบบาทอ่ะ
แต่ก่อนอยู่ข้างถนน
นี่อยู่ด้วยกันนี่สองสามคนสี่คนนี้
ถามสิ
เออ
ดูรู้เรื่องหมดเลยนะ
ปีไหนครับพี่พศ
โอ้โห
อยากถามไหมว่า
พอสอนตะเนาะ
เนี่ยที่ที่ป้ารู้เรื่องว่าลุงมีลุงมีกิ๊กเนี่ยมาถามเพื่อนป้า
เอา
คนนี้เลยเหรอ
เลย
เฮ้ยเดี๋ยวเอารถไปทำ
โอ้ย
มาพูดก่อน
นี่ก่อน เดี๋ยวรถไปเปลี่ยนรถมันยางก่อนเด้อ
ไม่เดี๋ยวจะไปถามมาครอบครัวจะแตกแยก
สายลับนะเนี่ยพูดเปิดเผย
ลูก ก็ยังว่ารู้จักหมดนั่นแหละ
เอาไม่ได้
อันนี้ก็อัน
อืม
กินนะ
นี้ก็รู้จักนี่
อันนี้นี่ว่านี่กำลังกำลังใช้ข้อมูลหากันอยู่
เออน้ำน้ำน้ำดื่มบริษัทนี้มาถึงนี่เนาะ
ทำไมอ่ะวันนั้นเห็นจะถ่ายเห็นจะ
เอาแล้วเอาแล้ว เกิดการเผาจะเผาแล้วเลย
เห็นจะยังลง TikTok ด้วยกันอยู่อ่ะ
เจ็ดปีไม่ได้เจอกัน
อุ้ย
จัดไป
วันนั้นพี่ยังเห็นลง
รอบ
TikTok ด้วยกันอยู่กับไอ้บวยอ่ะ
นานๆมาทีมาลงไง
ไปรับมา
ไปรับมาเออ
นะใช่ไหม
จะให้จะให้มันหาโอกาสมาคืนดีกันอยู่
พี่ว่า
เอ้าทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไม
เมียเตะออกจากบ้าน
เออสมน้ำหน้า
เอาแล้ว
เป็นยังไงมืดตอนนี้เป็นยังไงบอกสิเออเราไม่กินน้ำกันนะพี่
นะ อยากกินไข่มุก
มุกไม่มีลูกวันนี้ไม่ได้ขายของเลย
วันนี้ไม่ได้ขายของ ก็เตรียมของจะไปลอยกระทง
วันนี้
กินไข่มุกอะไร
วันนี้ป้าไม่ได้ขายเลยลูก
เหมือนปุ๊เลย
วันนี้ป้าปิด
พี่น้องป้า
มีกล้วยนะ
ฮะกินกล้วยกินกล้วยหรือเปล่า
ป้าเหมือนปุ๊เลยเนาะเหมือนปุ๊เลย
มีกินกล้วยหรือเปล่า
เพราะว่าวันนี้ไอ้ยังก็เตรียมของไปขายงาน
ลอยกระทงเหรอ
ลอยกระทงใช่พรุ่งนี้
ครับครับ
ลอยกระทงพรุ่งนี้เหรอ
ค่ะหน้าค่าย
อืม
หน้าค่ายเตรียมไปลอยกระทงหน้าค่ายเนาะ
เหรอ
ลอยกระทงหน้า
เฮ้ยพรุ่งนี้ลอยกระทงก็เหรอ
ฮะ
แล้วก็มีนั่นแล้วก็มีริมน้ำ
พรุ่งนี้ลอยกระทงก็เหรอไม่สิบห้า
เออพรุ่งนี้สิบห้า
นี่นะเป็นร้าน
วันนี้เท่าไหร่สิบสี่ป่ะ
แล้วพรุ่งนี้ลูกจะแต่งนู่นแหละแล้วลูกฉันจะต้อง
อยู่ที่
อ่านะฮะ
เองก็
ก็
ใส่ชุดงามเห็นไหมลูกฉันอ่ะ
เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นกับ
เออ
นะคนคุ้นเคยคนกันเองหรือว่าเพื่อนสนิทเนาะนะครับ
ลูกฉันจะต้องนะ
อ่าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
นะ